คณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล ก่อตั้งมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2511 นับเป็นมหาวิทยาลัยที่ เก่า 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 เก่าแก่แห่งหนึ่งของประเทศไทย
เขาจริงครับ ก็ตั้งมาประมาณ 50 กว่าปีแล้วนะ สวัสดีครับ ผมรองศาสตราจารย์เภสัชกรสุรกิจนาทีสุวรรณครับ ตอนนี้ทำหน้าที่เป็นคณบดีคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลอยู่ครับ คณะเองนะครับทางผู้บริหารคณะทุกๆ ชุดที่ผ่านมาก็ได้พยายามที่จะปรับปรุงอาคารสถานที่เนาะของคณะของเรานะครับ ให้พยายามที่จะไปแก้ไขส่วนที่ทรุดโทรมนะครับ แล้วก็พยายามปรับปรุงให้หลาย ๆ อย่างดีขึ้น ที่ผ่านมานะครับไม่นานมานี้ก็จะมีเรื่องปรับเครื่องปรับอากาศเนาะแล้วก็มีการทาสีนะครับ แล้วก็มีการปรับปรุงห้องเรียนใหญ่นะครับ อยู่บ้าง แต่ว่าก็ยังเหลืองานที่ต้องปรับปรุงอีกเยอะครับ การปรับปรุงแล้วก็บูรณะนะครับอาคารสถานที่แล้วก็สิ่งแวดล้อมต่างๆ เป็นสิ่งที่สำคัญครับ อย่างแรกสุดก็คือเราจะต้องพยายามปรับปรุงอาคารสถานที่นะครับให้มีความปลอดภัย และยิ่งเป็นคณะเภสัชด้วยเนาะก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับความปลอดภัยที่พิเศษหลายเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องสารเคมีนะครับเรื่องระบบการดับเพลิงเป็นต้นนะครับ อีกอันนึงก็คือเรื่องของสิ่งแวดล้อม แล้วก็การทำให้อาคารสถานที่เนี่ยเอื้อเฟื้อ แล้วก็สร้างบรรยากาศในการเรียนที่ดีครับเพื่อทำให้นักศึกษาเนี่ยในระหว่างที่เรียนได้มีการใช้สถานที่เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ให้ดีมากยิ่งขึ้นครับ ครับก็ยังมีงานที่ต้องปรับปรุงอีกเยอะครับในส่วนของอาคารเนี่ยที่เรามีอยู่ในคณะ 3 อาคารอาคารที่ค่อนข้างจะอายุมากที่สุด แล้วก็ยังต้องการการปรับปรุงอีกค่อนข้างมากครับก็คืออาคารเทพรัตน์ตอนนี้เนี่ยเด็กๆรุ่นใหม่เขาเรียกอาคารเทพรัตน์ว่าไงรู้ไหมครับเขาเรียกว่าตึกร้อนครับสาเหตุเพราะว่าส่วนหนึ่งก็คือที่อาคารเทพรัตน์เองก็เรื่องเกี่ยวกับ Air Condition System ก็ไม่ได้มีมากนักนะครับมีหลายเรื่องเลยครับที่ต้องปรับปรุงทั้งในเรื่องของแสงสว่างเรื่องของการที่จะต้องปรับปรุงห้องเรียนและห้องปฏิบัติการที่เหลืออยู่นะครับที่ยังไม่ได้รับการปรับปรุงให้ดีขึ้น แล้วก็เรื่องของการทำให้มีระบบความปลอดภัย ตรงนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เรายังต้องการความช่วยเหลืออยู่ครับ ก็ขอเชิญชวนนะครับให้ทั้งศิษย์เก่านะครับหรือว่าผู้มีจิตศรัทธานะครับที่สนใจที่จะทำการบริจาคเพื่อที่จะให้สถานศึกษานะครับในที่นี้ก็คือที่คณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลเนี่ยได้มีงบประมาณในการเสริมเพิ่มเติมจากงบประมาณแผ่นดินทั่วๆไปนะครับในการที่จะปรับปรุงอาคารสถานที่ระบบความปลอดภัยรวมไปถึงเรื่องของการสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อเฟื้อต่อการเรียน เพื่อให้นักศึกษานะครับของเราเนี่ยได้เรียนอย่างมีความสุข แล้วก็เรียนอย่างปลอดภัย แล้วก็ทำให้เรื่องของการเรียนรู้เนี่ยครับดีขึ้น ก็ขอเชิญชวนนะครับ และตอนนี้ก็อย่างที่ทุกท่านทราบนะครับ การบริจาคเพื่อการศึกษาสามารถลดหย่อนภาษีได้ 2 เท่านะครับ ก็ขอให้พิจารณานะครับนึกถึงของคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลไว้ในดวงใจด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ